ทายาทลูกที่คุมเงินของกิจการครอบครัวอยู่ท่านว่าได้เปรียบจริงไหม หลากหลายธุรกิจคนที่คุมเงินอยู่ในมุมของตัวครอบครัวอาจจะมองว่าเขาใหญ่เขาได้อำนาจอนุมัติไม่อนุมัติอยู่ที่พี่น้องคนนี้เขาบอกว่าไม่คือไม่ไม่ให้คือไม่ให้ขอให้คือให้พ่อแม่ฟังหมดนี่ครับมันเป็นอำนาจบริหารแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นดาบสองคมในทางปฏิบัติใช่และมันคือสาเหตุของพี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกันจากความขัดแย้งจากตรงนี้แต่อีกจุดหนึ่งรู้ไหมครับธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันมีเงินบัญชี2มันมีเงินเข้าส่วนตัวมันมีเงินที่อนุมัติไปจ่ายที่ไม่ใช่กิจการหลักไม่ใช่รายจ่ายของกิจการหลักและกรรมการที่เซ็นเรื่องเงินตรงนี้ผมบอกเลยว่าซวยพูดเหมือนเดิมทุกคลิปครับพ่อแม่ไม่ทำพินัยกรรมสุดท้ายมันมีปัญหาเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นมรดกทรัพย์สินส่วนตัวทรัพย์สินครอบครัวทรัพย์สินกิจการไม่จบทะเลาะกันเงินหายไปไหนใครเซ็นคุณรู้แบบนี้แล้วคุณยังอยากถือเงินอยู่หรือเปล่าคุณยังอยากเซ็นอยู่หรือเปล่ามีแผนก่อนมีแผลก่อนที่พ่อแม่พี่น้องจะฟ้องร้องทะเลาะกัน
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ขอคำปรึกษาหรืออบรมสัมมนาออนไลน์ ติดต่อตามลูกศรนี้ได้เลย กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้สำหรับคุณ มีแผนก่อนมีแผล